เอลลี่นะคะก็เป็นแมวพันธุ์ Ragdoll ค่ะ เป็นแมวประเภทขนก็คือ semi long hair ค่ะ แล้วก็อายุตอนนี้ก็คือประมาณ 11 เดือนค่ะ ก็ตอนนี้ตำแหน่งของน้องแบบ Official ก็คือจบแชมเปี้ยนแล้วกำลังขึ้นตำแหน่ง Inter Champ Inter Champion นะคะ ก็คือเก็บ Certificate อยู่ค่ะ ก็คือน้องตอนนี้ก็คือสังกัดทั้ง CFA แล้วก็ WCF ค่ะ เอลลี่เนี่ยมาจากประเทศจีนค่ะ ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราอะชอบ Ragdoll นะ แต่ว่า Ragdoll มันแพงมากเลยอะไรเงี้ย เราก็ไม่คิดว่าเราจะซื้ออะไรเงี้ย แต่ว่าคนนี้คือชอบเห็นเราชอบมากจริงๆ ไม่เคยชอบใครเท่าคนนี้มาก่อนเลย ก็เลยไปขอแฟน <laughs> เพราะท่านกำลังจะแต่งงานพอดีก็เลยบอกว่า เอ้ยเธอเราไม่เอาสินสอดแหละ เราขอตัวนี้แทนสินสอดได้ไหม เขาก็เลยบอกว่าได้ เพราะว่ามันถูกกับสินสอดที่เราขอไป <laughs> ใช่ค่ะ นี่ก็เลยพาเขาไปถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย ก็สนามแรกของเอลลี่อะค่ะ ตอนนั้นน่ะก็คือในการประกวด WCF อะค่ะเขาจะแบ่งเป็น 3 รุ่นเนาะก็คือมี Kitten Junior แล้วก็ Adult เอลลี่เนี่ยจริงๆอะก็คือตอนที่ประกวดครั้งแรกอะ มันเพิ่งจะ 6 เดือนกับอีกประมาณแบบ 5 วันเองค่ะ จริงๆก็คือถือว่าเป็นแบบเด็กสุดในรุ่น Junior เลย จริงตอนนั้นก็แบบตุ้มๆต่อมๆว่าเอ้ยเขาจะรอดไหมจะได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแมวในงานประกวดจริงๆก็คือสวยทุกตัวเลยค่ะ แต่ว่าเขาก็ได้อยู่ค่ะ งานแรกก็ถือว่าใช้ได้อยู่ จริงก็ทุกรางวัลนะ <laughs> แม้แต่ลูกเก็บแค่ cer ได้ก็ดีใจมากแล้วค่ะ เพราะว่าการที่เขาได้ cer ก็คือเขาแบบสวยตาม standard เขาก็ถึงได้ cer มา เพราะถ้ากรรมการไม่เห็นว่าเขาแบบสวยตาม standard เขาก็จะไม่ให้ cer ค่ะ ซึ่งการได้ cer ค่ะ คือเขาต้องเก็บสมมติว่าเป็น cer champion อย่างเงี้ยเขาต้องเก็บถึง 3 ใบจาก 3 กรรมการเขาถึงจะแบบเคลมตำแหน่งแชมป์ได้อะไรเงี้ย ก็คืออย่างอันเนี้ยก็คือเป็นเก็บ cer ที่เล่าให้ฟังว่าแบบเราต้องเก็บให้ครบ3 cer เราถึงจะได้เคลมตำแหน่งได้อย่างอันเนี้ยก็คือเก็บครบ3ก็เคลมตำแหน่ง junior champ ได้ค่ะ แล้วก็อย่างล่าสุดที่ไปมาก็คือเก็บ แชมเปี้ยนก็คือ CAC ครบ3ใบก็คืออันเนี้ยเดี๋ยวเราก็ไปเคลมตำแหน่งแชมเปี้ยนได้ แล้วก็อย่าง CACIB ก็คือ inter champ พอเราเข้าโต๊ะแรกเสร็จเนี่ยกรรมการเขาก็จะเลือก รุ่นนั้นอย่างเช่นลี่ก็จะเป็นรุ่น adult type ขน semi long hair ใช่ไหมคะเขาก็จะเลือกมา1ตัวที่ก็จะได้รางวัล Nom Bis ที่ย่อมาจาก Nomination for Best in Show ค่ะเพิ่มขึ้นมา ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องรออยู่จนจบงาน เพื่อไปขึ้นรอบ Best in Show ถ้าเขาได้ก็จะได้โบนี้มา ใช่ก็จะได้ Best in Show มา เขาก็จะเอารุ่นเนี้ยในทุกๆ type ขนนะคะ ก็จะมี short hair long hair semi long hair แล้วก็ hairless เนอะมาเทียบกัน ถ้า แล้วเขาก็จะ rank อันนี้คือจะเป็นตำแหน่งแบบหา best of best ค่ะ ที่ลี่เคยก็คือจะเป็นโบนี้ แล้วก็มี coral ring อยู่ข้างหลังด้วย ได้ที่ 4 อันนี้ก็คือจากน้องแมวประมาณ 50 ตัว ก็คือเขาได้ที่ 4 มา ภูมิใจมาก เวลาเราแบบลูกเราเข้ารอบลึกอย่างเงี้ย เราภูมิใจมาก อันนี้เป็นโล่ Best in Show ค่ะ ตอนที่เขาได้โบใบเนี้ยเขาก็ได้โล่มาด้วย เป็นโล่ Best in Show ตอนนั้นพาไปที่ชลบุรีที่บางแสน ทุกๆ ปีอะค่ะงานของ WCF แต่ละสมาคมเขาจะจัดงานกาล่าขึ้นมาค่ะ อย่างปีที่แล้วอะค่ะ ปี 2023อะค่ะ เอลี่เขาภายในคอลัมน์ของเราอะค่ะ คือเขาได้ตำแหน่งเป็น Best of Breed ที่ 2 ของ Ragdoll ในประเทศไทยค่ะ ในรุ่น Junior อยากเป็น Second Kitten Junior Thailand ก็คือในของประเทศไทย ก็จะมีแบบของไทยของ continent ของโลก ก่อนประกวดเลยแล้วก็ช่วงประกวดอย่างอยู่บ้านเนี้ยค่ะเราก็ต้องดูเรื่องอาหารการกิน แล้วก็เอลิน่าเนี่ยเขาเป็น semi long hair ขนเขาก็จะยาวเราก็ต้องหวีขนเขาทุกวัน ไม่งั้นมันจะเป็นสังกะตังอะค่ะแล้วก็ต้องให้เขาทานอาหารที่แบบเหมือนมีโปรตีนสูงอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเขาก็จะได้แน่น ๆ ฟอร์มเขาจะได้สวยอย่างเงี้ยแล้วก็พอช่วงก่อนไปประกวดอะค่ะเราก็ต้องพาเขาไปอาบน้ำอาบก็คืออาบธรรมดาอาจจะไม่ได้ด้วยอาจต้องเป็นอาบขจัดมัน เพราะแมวทุกตัวเขาจะมีคราบน้ำมันออกมาเราต้องไปอาบขจัดมันไม่งั้นอะถ้าเราปล่อยไว้อะค่ะขนเขาก็จะร่วงด้วย ถ้าวันประกวดเลยเนี่ยเอาแค่แบบเก็บของให้พร้อม เพราะว่าสมบัติเขาอาจจะเยอะมาก มีทั้งเต็นท์ที่ต้องเอาไปมีแบบพัดลม อาหารเขากระบะทรายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่าลืมแมวด้วย <laughs> บางคนไปถึงงานแล้วลืมแมวก็มี
มีเหรอคะ
มีอ่ะเราต้องกลับมาเอาแมว แต่เท่าที่กรรมการบอกก็คือโปรไฟล์ตรงหน้าตรงเนี้ยเขาก็ต้องมีโปรไฟล์แล้วก็หัวอย่างเงี้ยค่ะ ต้องแฟลตอย่างลี่เนี่ยช่วงเนี้ยก็คือหัวมันแอบกลมไปนิดนึง แต่ว่ากรรมการก็บอกว่าเขาก็กำลังโตอยู่ แต่เดี๋ยวมันก็คงดีขึ้น เพราะกรรมการเขาก็บอก แล้วก็คางดูคาง ต้องเป็นสามเหลี่ยมหน้า Ragdoll อะค่ะใช่แล้วก็ Ragdoll สำคัญเลยคือเขาห้ามมี spot ค่ะ เขาจะมีจุดตามตัวไม่ได้ขาแขนกรรมการเขาก็จะพลิกดูหมดท้องอะไรเงี้ยคือถ้ามี spot สำหรับ Ragdoll ก็คือแบบอาจจะต้องเป็นเกรดแบบเลี้ยงเล่นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่เกรดประกวด อย่างหางก็คือต้องความยาวก็คือต้องกำลังดีค่ะ ต้องประมาณนี้ แล้วก็ตัวห้ามมี spot แบบ spot สีอื่นเป็นจุดๆอย่างเงี้ยไม่ได้หางก็ห้ามคดอะค่ะ คือเราลูบไปเนี่ยหางเขาต้องเรียบห้ามแบบหักงออะไรเงี้ย คือถ้าหักงอเนี่ยก็คือเป็น disqualify เลย ก็คือห้ามเพาะพันธุ์ต่อเลย เพราะว่าการที่แมวหางคดอะค่ะมันจะส่งต่อถึงลูกได้ แล้วก็สีตาก็คือ Ragdoll เนี่ยเขาเป็นแมว point ตาเขาต้องเป็นสีฟ้า ต้องเป็นฟ้าเท่านั้นด้วยค่ะ ที่กรรมการชมกันก็จะเป็นเรื่องของโปรไฟล์หน้าเขากับตำแหน่งหู ตำแหน่งหูดีแล้วก็หน้าหวาน คือนางเป็นคนแบบน่ารักอ่ะใครเห็นก็บอกว่าโอ๊ยน่ารักจังเลยอย่างเงี้ยเหมือนเจ้าหญิงเลยอะไรอย่างงี้แต่กรรมการเขาก็จะบอกว่าก็คือตำแหน่งหูดี โปรไฟล์ดีกระบอกปากดีหน้าดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างลี่เนี่ยก็คือถือว่าแบบอ้วนใช้ได้ไม่อ้วนไปต้องอ้วนแบบประมาณอย่างเงี้ยตุ้ยนุ้ยกำลังดีน่ารักคือสำหรับแมวประกวดขนาดตัวจริงๆคือสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นคะแนนส่วนหนึ่งเลยอะค่ะกรรมการคนนี้อาจจะชอบตัวนี้กรรมการคนนี้อาจจะชอบอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ย คือขึ้นกับกรรมการเป็นหลักคือข้อดีคือเขาอีกข้อหนึ่งก็คือเขาแบบเขานิ่งได้นานมากนิ่งมากคือไม่แบบเราก็ไม่ค่อยตื่นกลัวเสียงดังอะไรเงี้ยค่ะจริงๆนิสัยส่วนตัวก็สำคัญเหมือนกันก็เลยแบบเป็นแมวที่เหมาะกับ for show คือนิสัยอะเป็น for show ด้วย จริงๆพอพาไปลูกไปประกวดอะค่ะก็ชอบเพราะว่ามันเหมือนเราก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับลูกเนาะลูกเรามีข้อดีตรงไหนข้อเสียตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วกรรมการเขาก็จะแนะนำได้ว่าถ้าแบบเราอยากพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยเราควรจะไปพัฒนาตรงส่วนไหนนะแบบคนนี้อาจจะขนดีแต่ว่าหัวยังต้องอีกนิดนึงนะอะไรเงี้ยเราก็จะได้หาแฟนเขาให้มันเหมาะกับเขาอย่างเงี้ยเพื่อแก้ข้อเสียของแต่ละตัวค่ะ จริงๆอยากให้ลองไปดูเพราะว่าถ้าเรามั่นใจว่าลูกเราสวยหรือต่อให้เราไม่มั่นใจก็ตามอะค่ะเราก็ลองดูกรรมการเขาจะเป็นคนบอกเราเองว่าแบบลูกเราสวยหรือไม่สวยอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นความภูมิใจด้วยค่ะแล้วเหมือนกับเราก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเขาอะค่ะเพราะว่าเหมือนทุกครั้งที่ไปกรรมการเขาก็จะบอกว่าโอเคแมวตัวนี้ควรจะมีสถานะแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเราเรียนรู้เรื่องใหม่ๆไปกับเขาทุกวันเพราะว่ากรรมการบางคนก็ทำฟาร์ม Ragdoll ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความรู้เรื่องนี้เยอะมาก ก็คือตอนนี้เราก็จะมีเพจชื่อ Una Moody Cat ค่ะจริงๆไม่ได้ตั้งใจเป็นลงประกวดอะไรคือลงแบบรูปตลกๆของลูกอะไรเงี้ยมีร้านอาหารเนาะเป็นของพ่อแม่เอลลี่ค่ะเอาไว้หาเงินมาเลี้ยงดูเอลลี่ก็คือชื่อกุ้งบินหมูกระทะค่ะแล้วก็มีคลินิกชื่อ Recovery อยู่ตรงพระราม 9ค่ะเป็นการรักษาผู้ป่วย stroke ด้วยคลื่นสมองค่ะเป็นเทคโนโลยีใหม่ค่ะเป็นที่แรกของประเทศไทยแล้วก็เอเชียเพิ่งนำเข้ามาจากยุโรปค่ะ แล้วก็ฝากฟาร์มเล็กๆของเราด้วยนะคะตอนนี้เรามีลูกแมวปิติดอยู่4ตัวพร้อมที่แบบกำลังหาบ้านอยู่ค่ะค่ะถ้าสนใจน้องนะคะก็ทักเพจ Una Moody Cat มาก็ได้ค่ะหรือว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวจีน่าก็ได้ค่ะเป็นจีน่าบุญญนุชค่ะ